แต่เองไม่แตกเลยนะทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะกับช่วงนี้ เออ ถ้าคลิปนี้ไม่แตกผมก็จะเอาลงให้ดูนะ แตกไม่แตกผมก็จะลงให้ดูนะ โอเคช็อตนี้เข้า scatter นะ สวย โอเค ส้มก็ยังดีนะ ขอคูณสิบแล้วกันนะ ฮัลโหล สวัสดี วันนี้ก็มาอยู่กับช่องนินจาชาแนลกันอีกแล้ว เพิ่มเติมคือความห่วงใยนะจ๊ะ วันนี้มาอยู่กับเกม Fortune Tiger นะ เออ กับพยัคฆ์แห่งโชคลาภ หรือพี่เสือกันนั่นเอง เออ เราจะมาเปิดหัวที่เป็นสามสิบนะจ๊ะ นะจ๊ะ สำหรับใครที่อยากรับชมกันยาวๆก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ เออ และที่สำคัญคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิง แล้วก็เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อืม เข้าใจปะ โอเค ผมจะเปิดโทโบแล้วก็ไปต่อ bet สามสิบเลยนะ เฮ้ย อืม ตกใจนึกว่าทีแรกจะเข้าเฉยเลย เออ เดี๋ยววันนี้จะจัดให้ดูกับช่วงเวลาแตก สูตรแตก กดยังไงให้แตก อะไรแตก แตกไม่แตก แตก แตก อะไรประมาณนั้นนะ เฮ้ย แต่วันนี้ไม่รู้เงียบหรือเปล่านะ แต่เปิดหัวมาก็เงียบเลยนะ ขออนุญาตขึ้น bet ห้าสิบแล้วไปต่อไม่รอแล้วนะ เออ ลงไปลูกพ่อ นั่นแน่ พี่เสือยิ้มนะ วันนี้พี่เสือมาดี แต่คือตอนนี้ยังไม่แจกอะไรเลยนะ ฮัลโหล ดีตรงไหนวะเนี่ย ฮัลโหล ทุกคน เออ เดี๋ยวจะจัดให้ดูแล้วก็สูตรกดแตกไม่แตก เออ ประมาณนั้นเลย ขอกดทิ้งไปสามสิบ ขอกดทิ้งไปสิบทีนะ เออ แม่งกดเองไม่แตกเลยนะทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะกับช่วงนี้ เออ ถ้าคลิปนี้ไม่แตกผมก็จะเอาลงให้ดูนะ แตกไม่แตกผมก็จะลงให้ดูนะ โอเค ช็อตนี้เข้า scatter นะ สวย โอเค ส้มก็ยังดีนะ ขอคูณสิบแล้วกันนะ ฮัลโหล ทุกคนมาเร็วไปเร็วว่ะ เช็ดแค่ อะไรครับนี่ สวย โอเค ขออนุญาตขึ้น bet หนึ่งร้อยแล้วไปต่อเลยนะ โอ้ เมื่อกี้นี้เข้า scatter แล้วก็แจกแบบงงๆนะครับ ให้มาอยู่เก้าสิบบาท โอเค ติดอีกแล้ว เช็ดโคก bet หนึ่งร้อยนะ แต่ช่วงเวลาที่เห็นคลิปเลยนะ โอเค ตัวใหญ่ตัวนี้ของจริงอะครับ ขอ ขอเต็มหน่อยนะ เต็มหน่อย เออ สวย ขออีกที ตัวใหญ่ ลงมา ลูกพ่อ ไม่คูณสิบนะทุกคน โอ้โห เสียดายจริงๆนะ สาเข้า scatter สองทีติดแล้วครับ อะไรครับนี่ไม่แจกผมเลยพี่เสือ ให้ scatter แต่ไม่แจกเลยนะ เสียใจว่ะโอ้โหพี่เสือไม่รู้จะแจกหรือเปล่านะเออใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้กันหน่อยเดี๋ยวจะมาจัดคลิปก็ช่วงเวลาแตกโบนัสให้ดูสูตรโกงอะไรมีหมดนะเออเดี๋ยวมาจัดให้ดูอันนี้ก็ไม่ได้ตายเบ็ดนะเป็นทุนที่ได้มาจากเกมอืมไออะไรนะ Butterfly นะเออไปดูกันได้ในช่องเลยในช่องเลยประมาณนั้นเลยนะทุกคนเออวันนี้ก็ชมพี่เสือกันก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะครับช่วงเวลาที่เห็นคลิปเลยนะเออว่าจะแตกไม่แตกนะแต่ดูทรงแล้วแม่งแจกยากนะพี่เสือช่วงเวลานี้คนมันเล่นเยอะหรือยังไงไม่รู้นะ scatter เราเข้าสองทีติดนะแต่ไม่แจกครับเออทุกคนว่าเป็นไงไม่รู้นะสำหรับใครที่อยากจะมาจัดตามช่วงเวลาก็ตามที่ฉันปั่นก็กดติดตามคลิปวิดีโอคลิปได้นะเออและกดกระดิ่งกระดิ่งกด subscribe เอออะไรประมาณนั้นนะถ้าใครเห็นคลิปไม่แตกก็คือช่วงเวลาไม่แตกนะทุกคนอย่าไปตามกันเออเราจะมาทำให้ดูเป็นวิทยาทานอุทาหรณ์สอนใจฮั่นแน่พูดไปเรื่อยเปื่อยโอเคนะจ๊ะก็จะมาจัดประมาณแค่นี้พอว่าช่วงเวลานี้แตกไม่แตก scatter แจกจริงนะแต่ไม่แจกอืม scatter มันเข้าง่ายนะแต่ไม่แจกงงเหมือนกันเอาง่ายบอกตรงๆอะงงจริงๆอะเออโอเคก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะฝากไว้ด้วยกับเกม Fortune Tiger ค่าย พี จี นะเออกับช่อง นินจา ชาแนล แล้วมาเจอกันใหม่จุ๊บๆ